อัศจรรย์ความคล้ายคลึงกัน ของรัชกาลที่ 5 และรัชกาลที่ 9 จะเป็นความบังเอิญหรือไม่ ขอให้ท่านได้พิจารณาไตร่ตรองกันตามอัธยาศัย แต่ในทางพระพุทธศาสนานั้น ความบังเอิญไม่มีในโลก 1. เสด็จสวรรคตในเดือนเดียวกัน และปีปฏิทินตรงกัน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 9 เสด็จสวรรคตในวันที่ 13 ตุลาคม พุทธศักราช 2559 ซึ่งนอกจากจะเป็นเดือนเดียวกันแล้ว ยังเป็นปีปฏิทินตรงกัน กับการเสด็จสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 5 ในวันที่ 23 ตุลาคม ศักราช 2453 แม้ว่าระยะเวลาจะห่างกันถึง 106 ปี แต่ก็ไม่น่าเชื่อว่าจะเป็นปีปฏิทินเดียวกัน และยังมีเหตุการณ์ทางธรรมชาติเกิดขึ้นเหมือนกัน ที่เรียกว่า หมอกทุมเกตสีขาว ลอยอ้อยอิ่งปกคลุมทั่วกรุงเทพมหานคร ทั้งกลางวันและกลางคืน ของวันที่ 13-15 ตุลาคม และปรากฏอีกครั้ง ในวันถวายพระเพลิงพระบรมศพ วันที่ 26 ตุลาคม พุทธศักราช 2560 ซึ่งตรงกับบรรยากาศในการเคลื่อนพระบรมศพ ของสมเด็จพระพุทธเจ้าหลวง รัชกาลที่ 5 จากพระนิพนธ์ของหม่อมเจ้าหญิงพูนพิสมัยดิศกุล ที่บรรยายถึงความเศร้าโศกเสียใจ ของพสกนิกรทุกหมู่เหล่า และหมอกทุมเกศสีขาวที่ลงมาปกคลุมทั่วทั้งพระนคร ท่ามกลางเสียงปี่เสียงกลอง ใบหน้าที่ปราศจากรอยยิ้ม และเสียงร่ำไห้ 2. ทรงเป็นยุวกษัตริย์ทั้งสองรัชกาล จากการผลัดแผ่นดินอย่างกระทันหัน วันที่ 1 ตุลาคม พุทธศักราช 2411 พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เสด็จสวรรคตภายหลัง เสด็จออกทอดพระเนตรสุริยุปราคา ที่ตำบลว่าก่อ จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ เมื่อวันที่ 18 สิงหาคม พุทธศักราช 2411 โดยที่ประชุมมีความเห็นพ้องเป็นเอกฉันท์ ให้การทูลเชิญสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอ เจ้าฟ้าจุฬาลงกรณ์กรมขุนพินิจประชานาถ พระราชโอรสพระองค์ใหญ่ ในพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ขึ้นเป็นพระเจ้าแผ่นดิน ขึ้นครองราชสมบัติ ต่อจากสมเด็จพระราชบิดา โดยในขณะนั้น มีพระชนมายุเพียง15 พรรษา จึงได้แต่งตั้งสมเด็จเจ้าพระยาบรมมหาศรีสุริยวงศ์ช่วงบุญนาค เป็นผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ จนกว่าพระองค์จะมีชนพรรษาครบ20 พรรษา เมื่อสิ้นสุดสงครามโลกครั้งที่สอง ในพุทธศักราช 2488 รัฐบาลไทยได้กราบบังคมทูลเชิญพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 8 และพระเชษฐภคินี พระอนุชา พร้อมด้วยสมเด็จพระบรมราชชนนี เสด็จกลับประเทศไทย นำความปลาบปลื้มปิติชื่นชมโสมนัสให้แก่ชาวไทยทุกหมู่เหล่า ทว่าความชื่นชมโสมนัสนั้น ดำรงอยู่ไม่นาน วันที่ 9 มิถุนายน พุทธศักราช 2489 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอนันทมหิดล ได้เสด็จสวรรคตอย่างกระทันหัน ณ พระที่นั่งบรมพิมาน ในพระบรมมหาราชวัง ในวันเดียวกันนั้น รัฐสภาลงมติเป็นเอกฉันท์อัญเชิญพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช ขณะนั้นมีพระชนพรรษา 18 พรรษา ขึ้นส่งราชสืบราชสันตติวงศ์ต่อไป แต่เนื่องจากยังมีพระราชกิจด้านการศึกษา ประกอบกับยังทรงพระเยาว์ รัฐบาลจึงได้แต่งตั้งพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมขุนชัยนาทนเรนทร เป็นผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ ระหว่างที่เสด็จพระราชดำเนินกลับไปศึกษาต่อณมหาวิทยาลัยแห่งเดิม แต่ได้ทรงเปลี่ยนมาศึกษา ในวิชาที่จำเป็นต่อการปกครอง 3. ทรงพระผนวดในระหว่างที่ทรงครองสิริราชสมบัติ พระมหากษัตริย์ในพระบรมราชวงศ์จักรีวงศ์นับแต่อดีตกาลล้วนแต่ทรงพระผนวดในพระบวรพระพุทธศาสนาทุกพระองค์ ส่วนใหญ่จะทรงพระผนวดก่อนเสด็จเถลิงถวัลย์ราชสมบัติ ยกเว้นพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาจุฬาลงกรณ์พระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ที่ทรงพระผนวดภายหลัง เนื่องจากเสด็จขึ้นครองราชย์ขณะพระชนพรรษายังน้อย จวบจนเมื่อพระองค์มีพระชนมายุครบ 20 พรรษาแล้ว เมื่อวันที่ 15 กันยายน พุทธศักราช 2416 จึงทรงผนวดเป็นพระภิกษุ ณ วัดพระศรีรัตนศาสดาราม แล้วเสด็จไปประทับ ณ วัดบวรนิเวศวิหาร เป็นเวลา 15 วัน พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชก็เช่นเดียวกัน เพื่อสืบทอดโบราณราชประเพณี เจริญรอยตามสมเด็จพระบุรพมหากษัตริยาธิราช และด้วยพระราชศรัทธาส่วนพระองค์ต่อพระบวรพุทธศาสนา จึงเสด็จออกทรงพระผนวดเมื่อพุทธศักราช 2499 ประกอบพระราชพิธี ณ พระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดาราม เมื่อวันที่ 22 ตุลาคม พุทธศักราช 2499 4. ทรงแต่งตั้งสมเด็จพระบรมราชินีนาถเป็นผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ เมื่อพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เสด็จประพาสทวีปยุโรปในพุทธศักราช 2440 จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม แต่งตั้งให้สมเด็จพระนางเจ้าเสาวภาผ่องศรี พระอัครราชเทวี ทรงดำรงตำแหน่งผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ ซึ่งทรงปฏิบัติราชการแผ่นดินได้เรียบร้อย เป็นที่พอพระราชหฤทัยยิ่งนัก จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม เฉลิมพระนามาภิไธย เป็นสมเด็จพระนางเจ้าเสาวภาผ่องศรี พระบรมราชินีนาถ ซึ่งถือว่าทรงเป็นสมเด็จพระบรมราชินีนาถพระองค์แรก แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ และของราชอาณาจักรสยาม หรือประเทศไทยในขณะนั้น ในการทรงพระผนวดของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชในพุทธศักราช 2499 ได้มีพระบรมราชโองการแต่งตั้งให้สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีเป็นผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ เพื่อปฏิบัติพระราชกรณียกิจในช่วงเวลา 15 วันที่ยังดำรงสมณเพศอยู่ และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีได้ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจในฐานะผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ได้อย่างสมบูรณ์เป็นที่พอพระราชหฤทัย ดังนั้นเมื่อวันที่ 5 ธันวาคม พุทธศักราช 2499 จึงมีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ประกาศเฉลิมพระนามาภิไธย เป็นสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ นับเป็นสมเด็จพระบรมราชินีนาถพระองค์ที่สองแห่งกรุงรัตนโกสินทร์ 5. ทรงครองราชย์ยาวนานที่สุดในประวัติศาสตร์ พระราชพิธีรัชมังคลาภิเษกเป็นพระราชพิธีที่จัดขึ้นเนื่องในโอกาสทรงครองสิริราชสมบัติยาวนานกว่าพระมหากษัตริย์ไทยทุกพระองค์ เกิดขึ้นเป็นครั้งแรกในปีพุทธศักราช 2451 สมัยรัชกาลที่ 5 เมื่อทรงครองราชย์ยาวนานกว่าสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถซึ่งทรงครองราชย์ถึง 40 ปี นานกว่ากษัตริย์ทุกพระองค์ของกรุงสุโขทัยและกรุงศรีอยุธยา ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ตั้งการพระราชพิธีรัชมังคลาภิเษกขึ้นเฉลิมฉลองเป็นงานใหญ่ในเดือนพฤศจิกายน พุทธศักราช 2451 และทรงครองราชย์ต่อมาจนเสด็จสวรรคตในวันที่ 23 ตุลาคม 2453 รวมเวลาในรัชสมัยได้ 42 ปี 22 วัน ต่อมาในวันที่ 2 กรกฎาคม 2531 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชครองราชสมบัติเสมอด้วยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระบรมอัยกาธิราช จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ตั้งการพระราชพิธีรัชมังคลาภิเษกขึ้นตามพระราชประเพณีเมื่อครั้งพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว คือสำหรับวันประวัติศาสตร์ในปี 2531 นี้ มีสิ่งที่สร้างขึ้นเพื่อเป็นที่ระลึกคือสนามราชมังคลากีฬาสถาน สนามกีฬาขนาดใหญ่ที่สุดของประเทศไทย พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชทรงครองราชย์ 70 ปี 4 เดือน 4 วัน เป็นพระมหากษัตริย์ภายใต้การปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขที่ครองราชย์นานที่สุดในโลก มากกว่าสถิติเดิมของพระนางเจ้าวิกตอเรียแห่งอังกฤษ 6. เสด็จต่างประเทศและในประเทศ นอกจากนี้ยังมีอีกหลากหลายแง่มุมที่ทรงมีความคล้ายกันอย่างยิ่ง ไม่ว่าจะเป็นการเสด็จประพาสต่างประเทศของทั้งสองรัชกาล เพื่อเผยแผ่พระบรมเดชานุภาพยามประเทศเป็นที่เกรงขามและยอมรับ ในระดับนานาอารยประเทศและรอดพ้นจากการเป็นเมืองขึ้นเมื่อร้อยกว่าปีก่อน และจากการตกเป็นคอมมิวนิสต์และทาสของทุนนิยมตะวันตกในยุคปัจจุบัน 7. บทพระราชนิพนธ์ และ 8. ทรงเป็นพระมหาราชผู้ทรงเป็นที่รักยิ่ง นอกจากนี้ยังมีบทพระราชนิพนธ์มากมาย และพระราชดำรัสที่ทรงเน้นเรื่องของการรู้จักสามัคคีของคนในชาติ และประการที่สำคัญที่สุด คือทั้งสองรัชกาลได้รับการถวายพระราชสมัญญาให้เป็นมหาราชผู้ทรงเป็นที่รักยิ่งของปวงชนชาวไทยและคนทั้งโลก